รู้จัก Sunclara ไหมคะ
รู้จักค่ะ
ค่ะแล้วเคยใช้ตัวนี้ไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วเอ่อใช้แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ใช้แล้วได้ผลดีค่ะ ช่วยในเรื่องประจำเดือน
ค่ะ
เพราะว่าปกติประจำเดือนจะมาไม่ปกติ
ค่ะ
คือมาบ้างไม่มาบ้าง แล้วก็มาน้อย
ค่ะ
หลังจากที่ทานไปก็ปกติทุกอย่างค่ะ
ค่ะแล้วใช้ตัวนี้มานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็เกือบปีแล้วค่ะ
เกือบปีแล้วแล้วขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
รู้จัก Sunclara ไหมคะ
รู้จักค่ะ
ค่ะแล้วปกตินี่ทานตัวนี้ไหมคะ
ทานค่ะ ทานอยู่แล้วค่ะ
ทานแล้วมีผลเป็นยังไงบ้างคะ
ผลตอนแรกคือปวดท้องที่เล่าให้ฟังปวดท้องนะคะก็เหมือนรู้สึก
ค่ะ
เอ๊ะ มันมันปวดท้องแล้วก็ มีเพื่อนแนะนำให้กินซันคลาร่า
อืม
มันจะรักษาระบบภายในระบบมดลูกโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
ของมันเลย ช่วงแรกก็กินก็บอกตรงก็ที่ว่ามีอาจจะมีอะไรของเหลว
ค่ะ
ของเสียค้างๆเนี่ยจะออกมา
ค่ะ
ช่วงแรกเราก็กลัวเหมือนกันแล้วสิวอะไรมันเหมือนออกมาหมดเลยนะ
อืม
ร่างกายรู้สึกมันจะเปลี่ยนแปลงอยู่มาสักอาทิตย์หนึ่ง
อืม
รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะดีหรือเปล่าแต่ก็เขาบอกให้ลองกินไปช่วงแรกคือเหมือนมันขับออกมาไง
ค่ะ
พวกสิวพวกอะไรก็ออกมานะช่วงแรกนะจะมีนะอันนี้หายแล้ว พอสักเดือนกว่าๆเงี้ยก็เริ่มดีขึ้น เริ่มปรับมันเริ่มปรับฮอร์โมนปรับไงก็ไม่ทราบท้องก็ไม่ปวด เป็นก็จะไม่ค่อยหน่วงไม่ค่อยอะไรแล้ว
ค่ะ
ทุกอย่างเหมือนปรับฮอร์โมนให้เราไง
ดีขึ้นนะคะแล้วใช้ตัวนี้มานานแค่ไหนคะ
นะช่วงแรกดีขึ้นดีขึ้นก็กิน สี่สี่เดือนสี่เดือนสี่เดือนกว่าสี่ได้สี่เดือนก่อนค่ะเขาสี่กล่องกว่าสี่กล่องอะไรกล่องละเดือนนะคะ
สี่เดือน ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะรู้จัก Sunclara ไหมคะ
รู้จักจ้า
ค่ะแล้วใช้แล้วใช้ปกติใช้ตัวนี้อยู่ไหมคะ
ใช้อยู่ค่ะ
ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ
ช่วยในเรื่องของอะไรเอ่ย
รู้ เรื่องผิวพรรณเรื่องภายในอะค่ะของผู้หญิงเรา
ค่ะแล้วใช้ตัวนี้มานานแค่ไหนละคะ
ค่ะ สามเดือนแล้วค่ะ
สามเดือน
จ้ะสามกล่อง
ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ